คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงนะ เอาเป็นว่าขออาศัยตัวช่วยหน่อยแล้วกันนะ กับ Lucky Time รอบเช้าวันนี้นะ แจ้งมาโดยผู้พันก๊อฟคนดีคนเดิมนะ คนที่เอาตังลุงไปเยอะเหลือเกินนะ หลังๆไม่ค่อยเข้านะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ บอกกันแล้วว่าอัตราการจ่ายไม่ได้การันตีการแตก 100% นะ แต่ในเมื่อมาในช่วงเวลา Lucky Time ขอลองอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นเลยกูต้องโทษตัวเองก่อนเวลาไม่ชนะ ไม่โทษคนอื่นแล้วไป30หมุน เหมือนเดิมนะคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ ใครที่ไม่ชอบเกมที่รูปภาพคล้ายกันนะหนีไปเกมนี้แม่งสัญลักษณ์คล้ายกันดูยาก ติดกัน4ตัวมีคำนวณนะ ถ้ามีเกิน5ตัวมีวายเป็นวายจ้ะ ปั๊บ เล่นแบบลุงนะ ไม่ต้องอะไรกับมันแล้วคำนวณมาก็เฮอย่างเดียวไม่ต้องไปนั่งดูแล้วว่าตัวนี้คือตัวไหนนะ บางทีแม่งสัญลักษณ์คล้ายกันจนแยกไม่ออก สาระสำคัญคือให้มันจ่ายเหอะ ไปกดติดตามช่องทวิตเตอร์ลุงช่องใหม่อย่างลุงผู้ชี้ทางสว่างกูบอกเลย ไม่แตกอันนี้ไปแตกอันนู้ได้นะอันนู้แตกแน่นอนนะส่วนมากจะเป็นหนังที่ลุงดูแล้วด้วยนะ จริงๆ ชอบดูตรงคนสวยนะ สบายตาดีเห็นแล้วบางทีแค่เห็นคนสวยลุงก็ กดเข้าไปค้นหาแล้วยิ่งบอกรหัสมาแบบนั้นอีก ตามไปเหอะ เดี๋ยวจะแปะไว้ใน description นะจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นช่องทางพูดคุยของลุงทั้งหมดอ่ะ เป็นเฮเฮอะไรสักอย่างนี่แหละ ลองดูแล้วกันเดี๋ยวลุงวางไว้ใต้คอมเมนต์แรกให้นะ ใครอยากดูหนังอะไรเครียดปั่นสล็อตก็ไปตามไปดูได้ มีทั้ง X ช่องสล็อตกับ X ช่องชี้ทางสว่างนะแจกวาร์ปแหละพูดง่ายๆช่องแจกวาร์ป เล่นกันประจำรู้อยู่แล้วว่าแจกวาร์ปคืออะไรตอนนี้คูณ5ขยับกลับมาเป็นยากุซ่าต่อหลังจากที่ไปแจกวาร์ปกันแป๊บหนึ่งเมื่อกี้4อันถ้า4อันจะไม่มีวายนะต้อง5อันขึ้น เคยเล่นเกมนี้กับมาเฟียวัดกันเลยนะตกลงมา มาเฟียชนะนะรอบนั้น แต่รอบนี้ตามใจตัวเองจ้ะ ตามใจ Lucky Time ของไอ้ผู้พันดีกว่า ลุงกดติดตามช่อง X ของผู้พันด้วยนะ หลังๆโดนเยอะเหมือนกันนะ ไปไปมามาพวกแอดมินในกลุ่มโดนกันเยอะเว้ยทั่วถึงเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเอาคืนของเว็บหรือว่าไงไม่แน่ใจนะไปอีก30หมุนไปเบ็ด70 ปับปับปับ ปั๊บมีคำนวณนะถ้าเกิด คูณ5ลงมาข้างล่างไม่รู้คำนวณอยู่ตรงไหนของจอแต่มีละ นี่ถ้ามีคูณ5นี่แสดงว่าแบบนี้ไม่มีคำนวณนะ ปั๊บมีคำนวณดูคูณ5พอง่ายๆ อุ๊ยอุ๊ยถ้าช้าแบบนี้แม่งเกมนี้ใช้3 scatter ใช่ไหม บางเกม3บางเกม4เรียบร้อยเข้าไปก่อนเลย bet 70ซะด้วย ขอบคุณรักกี้อาจจะมาไวไปไวนะ ปั๊บโอ้โหคูณกระจายมีคำนวณอยู่ตรงนั้นนี่เองขยับมามีอีกไหมแหมเห็นไหมสีมันคล้ายกันไม่ต้องไปสนมัน อุ๊ยหน้ากากติดนี่ว่าบับเข้าไปคูณ10ใส่มา525เฮ้ยมีอีกถ้าคำนวณลงมาอุ้ยไม่ถ้าข้างในไม่สนมีคำนวณไม่มีไม่สนลงอย่างเดียว367ไม่อยากได้ดาบอะอยากอุ้ยอีก9หมุนแม่งตัวคูณกระจายแล้วว่ะ ตัวคูณกระจายแล้วว่ะตอนนี้ปั๊บคูณ5ลงมา16โอ้โหเป็นวายอีกฟับเข้าไปมีคำนวณไหม เฮ้ยติดอยู่นั่นติดอยู่ข้างบนติดมาเป็นวายอีกรอบหนึ่งไหมไม่เป็นว่ะชุดนี้ ปั๊บลงมาโอ้โหกูบอกเลยว่าคูณกระจายตอนนี้คำนวณรูไหนก็ได้แต่ขอข้างหน้าว่ะขอข้างหน้าโอ้โหไม่ถึงเสียดาย315เอ้ยอยากได้คำนวณแถวหนึ่งอ่ะคูณ16ตอนนั้นอ่ะแถวหนึ่งอ่ะ มาลงมาโอ้โหแถวหนึ่งกับแถวสุดท้ายได้หมดมันก็ดันไปแถวตรงกลางอีกปั๊บโอ้โหตรงนี้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แถว3แถว4อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แถว4โอ้โหอยากได้คำนวณแถวหนึ่งว่ะอุ้ยลงมากระจายกระจาย1,428เอาอีกดิปั๊บลงมาต่อแถวไหนก็ได้ตอนนี้แถวไหนก็ได้นับหมดทุกแถวนับหมดทุกแถวบอกเลย แถวไหนได้หมดไม่เกี่ยงแล้วตอนนี้ ปึ๊บลงมาโอ้โหไม่ลง ปึ๊บแม่สุดท้ายคำนวณมาอีกทีนึงก่อนไม่ติดโอ้โห เกือบจะสุดเกือบจะสุดอุ้ยได้ของฟรีแบบนี้แม่งชื่นใจว่ะ ของฟรีนี่เป็นอะไรที่ฟินจัด โอ้โหอีกรอบไม่สองรอบติดนี่กูโกงเลยนะนั่น สองรอบติดนี่คือโกงเลยนะนั่นโอ้โหตกไปต่อหน้าต่อตาแล้ว แหม ได้แค่เสียว หายากกับประเภทสองรอบติดอ่ะ โอ้โหมีกำไรแบบนี้แม่งปั่นง่ายขึ้นเยอะ ปั่นง่ายขึ้นเยอะ เมื่อกี้ถ้าซื้อเบ็ด70คือไม่หลุดนะแต่ดีว่าได้เข้าฟรีมา เหมือนที่บอกแล้วเหมือนที่บอกไม่ต้องไปดูว่าตัวไหนคำนวณนะติดมาเดี๋ยวมันคำนวณให้เองสว่างเอง อุ้ยกี่ตัววะวายโอ้ไม่ติดสักตัวแม่งคนละสีกันเหรอวะ คนละสีมันไม่นับไว้คิดว่ามันจะรวมกันให้วะ แม่คูณ5แล้วอุ้ยเริ่มแดกกลับไหมวะ เริ่มแดกกลับไหมวะ เทียบเหมือนกับเริ่มแดกกลับนะมาเมื่อกี้เราได้ 3,000 กว่าบาทใช่ไหมถ้าซื้อตั้ง 5,000 นะซื้อไม่คุ้มว่ะมาขอเล่นเบ็ด100อีก30ไป ขอไปเรื่อยๆอ่ะ นิสัยเลยนิสัยลุงเลยชอบมากกับการปั่นเนี่ย ชอบจนไปทำช่องสายปั่นมาเลยนะ สายปั่นไม่ได้ปั่นสล็อตนะปั่นอย่างอื่นนะ ไปกดให้หน่อยนะช่องลุงผู้ชี้ทางสว่างอ่ะ กูบอกว่าสว่างจริงๆอุ้ย2 scatter มีลุ้นนะนั่นมีลุ้นนั่นคำนวณก่อนขอตัวเดียวขอตัวเดียวเข้า bet 100จบงานแน่ ปั๊บปั๊บปั๊บแม่คำนวณมีไหมไม่มี โอ้โหเอ้ยหน้ากากมาอุ้ยเต็มเลยว่ะ ไอ้หยาอยากได้คูณ5จังเลยเพิ่งจะลงมา มาวาย1ตัว แหมอุ้ยติดมาวายอีกตัวไหมวายอีกตัวไปอยู่ทางโอ้โหยากเลยไปฝั่งนั้นซะเฉยเฮ้ยยังติดอยู่เอาดิ ยังไม่ได้โอ้500ชุดนี้สวย ปั๊บหน้ากากมา ปั๊บโอ้โหมีวายไหมแม่ง4ตัวคนละสีกัน คนละชุดกัน ยังดีอยู่ยังพอมีการจงการจ่ายอยู่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดขยับได้ ขยับได้แต่ขอเข้าอีกสักรอบได้ไหมอุ้ยข้างบนมา นั่นลุงดูข้างล่างเหมือนกับจะตัวเดียวกันนะสรุปคนละตัวเว้ย <coughs> ปึ๊บแน่คิดว่าตัวเดียวกันขวามือ ปั๊บติดดาบมาดาบนี่เห็นชัด ดาบหน้ากากนี่ชัดเจน คูณติดไว้ขวามือนั่นไงล่ะคูณ10ใส่มา150เอ้ยแม่ไม่มีคำนวณจะมาอีกชุดหนึ่งไม่ติด มันทำตัวอักษรคล้ายกันจริงๆนะจนบางครั้งคิดว่าตัวเดียวกัน นับแค่คำนวณซ้ายมือติดนั้นตัวเดียวกันลังเลอยู่ว่าใช่ไหมวะ ไม่กล้าออกเสียงดังเยอะกลัวแห้วไอ้เหี้ยกลัวพลาด อุ้ยช่วงขายของหมดแล้ววะเหี้ยหลังๆแดกว่ะขอเทอร์โบ bet 100อีก30ไป <coughs> ไม่อยากซื้อเลยกลัวซื้อแล้วจะไม่จ่ายแม่งพอไม่จ่ายช้ำ ขอปั่นหาข้างนอกอุ้ยเต็มจอไหมนั่นอู้หูวายกี่ตัว2ตัวหน้ากากติดไปดิ เอ้ยหน้ากากติดไปแต่เบาว่ะอยากได้เยอะกว่านี้โอ้โหน้อยไป500ตัวโอ้โหหน้ากากมาอีกวายอยู่ตรงไหนก่อนวายตั้งตรงไหนวายตั้งมุมโอ้โหตั้งมุมไม่มีคำนวณดิ แทนที่จะไปตั้งให้สวยๆปั๊บคำนวณมาหนึ่ง ลงมาเรื่อยๆลูกปั๊บ เอ้ยคำนวณมาแล้วจ้าวายตรงไหนก่อน เรียงให้มันสวยหน้ากากติดมาต่อ ผางเข้าไป 1,260 หน้ากากต่อโอ้โหมันทะแยงเฉยเลย ไอ้อุ้ยคำนวณอย่างเยอะ ปาบ ไม่ติดว่ะ ไม่มีตัวต่อ อุ้ยอยากเข้าข้างในฟรีจังเลยนี้ เฮ้ยมา ไม่มีวายไปต่อ หน้ากากโอ้มีวายแล้วมีวายแล้วหนึ่งตัวปั๊บแหม scatter มาสองลุ้นตัวเดียวติดไม่ติด ติดไม่ติดลุ้นแล้วมึง ลุ้นละลุ้นละลุ้นแล้วแม่งไม่ติดอุ้ยยังคำนวณอยู่ยังคำนวณอยู่ หน้ากากไปต่อไหมอีกตัวหนึ่งลงมาลูก อีกตัวหนึ่งลงมา แม่ไม่เข้าโหย ลุ้น scatter สักหน่อยแม่งจะกะรวยไม่เข้าเว้ย ปั๊บลงมา แม่ได้รอบเดียว อุ้ยแอบมันกลับมาที่ 10,000 บาทมาสตาร์ทที่เดิมเลยไปอีก30เหมือนเดิม ขอปั่นยับยับเหมือนเดิม ปั๊บแม่ไม่มีวาย ปั๊บวายมาหนึ่งตัวคูณน้อยอยู่อุ้ยติดอยู่แล้วชุดนี้ ติดอยู่แล้วมีวายหนึ่งตัวไหมไม่มี ข้างบนโอ้คนละตัวกันแม่งแต่สีเดียวกัน กูเกอร์ทุกทีเลยเวลามันคล้ายๆกัน เอ้ยดอกนี้มีวายหนึ่งตัวติดไหมข้างล่างติดมาอยู่ แหมคูณไม่เยอะคูณไม่เยอะไม่หนุกเลย คูณไม่เยอะไม่สนุกเลย ปึ๊บคูณไม่เยอะไม่สนุกเลย ไม่มีคำนวณ อยากเห็นคูณ5แล้วมากับคำนวณนี่ โอ้โหตอนนี้อยากเห็นคำนวณอะไรก่อนก็ได้ ถ้ามึงจะแดกขนาดนี้ช่วยคำนวณกลับมาหน่อยนึงเว้ย ปั๊บวายหนึ่งแถว ไม่ติด คูณ5กูหายด้วยตอนนี้คูณ5หายซะด้วย ขยับเบ็ด200หน่อยแล้วกัน30หมุน 6,000 ไป ของแพงดูมั่ง เฮ้ยหนึ่ง ของแพงนี่คือดอกเดียวจบงานได้เลยนะนั่น แต่ถ้าไม่มากูก็จบชีวิตเหมือนกันนะตอนนี้ทำท่าจะจบชีวิตว่ะ แม่ สักหน่อย เอ้ย โอ้โหแดกยับเลยเอ้ยมา4ตัวแม่งไม่มีวายไม่มีวายนี่ยากหน่อย อุ้ยคูณ5เยอะเอ้ยมีคำนวณตรงไหนก่อนโอ้โหอยู่คนละฝั่งกัน อยู่คนละฝั่งกันเลยคูณ5ชุดหนึ่งก่อนรางวัลก้อนโตโผล่กลับมาก่อน อย่าทำแบบนี้ไอ้หนู งานหยาบนะมึงถ้าไม่จ่ายอ่ะ เอ้ยอย่างานหยาบแล้วกู งานหยาบแล้วกูตอนนี้แม่งจะลงเบ็ด100ก็ไม่ได้นะขอสู้ที่เบ็ด10ไป เหี้ยงานอย่างหยาบเลยถ้าจ่ายแบบนี้ ตอนแรกเปิดหัวมามีกำไร 2,000 คิดว่าจะมาดีแล้วว่ะ โอ้ รู้ไหมลุงคิดอะไรอยู่ตอนนี้ เอ๊ะทำไมกูไม่ซื้อวะ <laughs> แต่เวลาซื้อแล้วมันไม่จ่ายก็จะคิดกลับกันเอ๊ะทำไมกูไม่จ่ายวะทำไมกูไม่ปั่นอย่างเดียวกูไปซื้อทำไมนะ เรียบร้อยนะเอ้ยคูณ5ทิ้งทวนมาหน่อยไหมทิ้งทวนมาหน่อยไหมปั๊บ150อีกนิดนึงอีกนิดนึง สบายตัวแล้ว รอบเช้าประเดิมแบบนี้ก็ชิบหายกันละดิเอาเป็นว่าขอโอกาสแก้ตัวอีกเกมหนึ่งรอบบ่ายนะรอบนี้ถือว่าให้ไปก่อนนะโอเคไปละวันนี้บ๊ายบาย